สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับพบกับพี่น้องชาวนาวันนี้ 25 ตุลาคม 2567 ครับ 19 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ พี่น้องชาวนาครับฟังครับไร่ละพัน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยกับสื่อ ท่านว่าแบบนี้นะครับ เราจะอ่านข่าวจากเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจให้ฟังครับ เสร็จแล้วพี่น้องที่ต้องการอ่านเอง ก็สามารถอ่านได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ เป็นข่าวที่ข่าวฐานเศรษฐกิจเขาลงข่าว เป็นข่าวที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เปิดเผยกับข่าวฐานเศรษฐกิจเขาก็ลงข่าวไป เราก็ อ่านข่าวนี้แล้วก็นำมาเล่าให้กับพี่น้องทางบ้านฟังต่อ แล้วท้ายคลิป ตอนแรกจะอ่านข่าวนี้จากฐานเศรษฐกิจให้ฟังก่อนนะครับแล้วท้ายคลิปจะวิพากษ์วิจารณ์ว่า ทำไมรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรท่านจึงว่าแบบนี้ แล้วชาวนาจะได้ไร่ละพันหรือเปล่า ลองฟังข่าวก่อนครับ ขอบคุณข้อมูลจาก ข่าวฐานเศรษฐกิจครับลงข่าวนี้เมื่อ 22 ตุลาคม 2567 เมื่อเวลาบ่าย 3:29 น.นะครับโดยเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจ ได้พาดหัวข้อข่าวว่า อิทธิ เผย หารือพรรคร่วม ยันไม่ทิ้งเงินช่วยชาวนาไร่ละพันจ่ายสูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ ชี้เป็นมาตรการเสริมหากราคาข้าวร่วงหนัก ส่วนปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่งเป็นโครงการช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตข้าวเป็นมาตรการหลักยังคงเดินหน้าต่อ อันนี้เป็น หัวข้อข่าวที่ ฐานเศรษฐกิจพาดหัวข้อข่าวเมื่อ 22 ตุลาคม 2567 นะครับ ฟังรายละเอียดครับเราจะอ่านจากข่าวฐานเศรษฐกิจให้ฟังนะครับรายละเอียด ข่าวฐานเศรษฐกิจบอกว่า นายอิทธิ สิริลัทยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร และสหกรณ์เปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจว่า จากผลการหารือของพรรคร่วมรัฐบาลในวงเล็บ 21 ตุลาคม 2567 มีข้อสรุปเรื่องเงินช่วยชาวนาหรือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ1,000 บาทจ่ายสูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกินครัวเรือนละ 20,000 บาท ยืนยันว่า รัฐบาลไม่ได้ทิ้ง หรือล้มเลิกโครงการนี้ หากราคาข้าวตกต่ำเมื่อไรโครงการนี้จะถูกนำมาใช้ในการช่วยชาวนา 4.68 ล้านครัวเรือนทันที ส่วนโครงการปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่งเพื่อช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกรและเพิ่มผลผลิตข้าวต่อไร่ ถือเป็นโครงการที่มีความยั่งยืนมากกว่า และใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรอย่างแท้จริงโครงการนี้ได้ผ่านมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมาแล้วกำลังรอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวแห่งชาติหรือนบข.ชุดใหม่ที่นายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งแต่งตั้งไปแล้วเพื่อพิจารณาถึงความพร้อมของหน่วยงานต่างๆ ที่จะดำเนินโครงการนี้ นี่ครับพี่น้องครับพี่น้องชาวนาครับ ข่าวฐานเศรษฐกิจก็ลงข่าวไว้เพียงเท่านี้นะครับ เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2567 โดยเขา ฐานเศรษฐกิจลงข่าว ที่นายอิทธิสิริรัฐยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจ ก็สรุปรัฐมนตรีช่วยท่านเปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจว่า ไอ้ไร่ละพันเนี่ยยังไม่ได้ทิ้งรัฐบาลยังไม่ได้ทิ้งอันนี้เป็นส่วนของกระทรวงเกษตร หารือกับพรรคร่วมรัฐบาลไปเรียบร้อยแล้วหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2567 บอกพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคก็หารือกับกระทรวงเกษตรเรียบร้อยแล้วไอ้ไร่ละพันบอกไม่ได้ทิ้ง แต่ จะหยิบยกมาช่วยก็ต่อเมื่อราคาข้าวร่วงหนัก เสร็จแล้วในการหารือระหว่างกระทรวงเกษตร และสหกรณ์กับพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค ก็บอกว่าไร่ละพันจะหยิบยกมาช่วยเมื่อราคาข้าวตกต่ำราคาข้าวร่วง ส่วนปุ๋ยคนละครึ่งยังดำเนินการต่อไปนะครับยังดำเนินการต่อไปถือเป็นโครงการหลักที่จะช่วยเกษตรกรลดต้นทุนเพราะคุ้มค่ามากกว่าเสร็จแล้วก็จะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะกรรมการนบข.พิจารณา คณะกรรมการนบข.ก็คือคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรลงนามคำสั่งแต่งตั้งแล้วโดยรองนายกรัฐมนตรีนายพิชัยชุนหวชิระเป็นประธานคณะกรรมการนบข.ที่จะประชุมกันตามข่าวแล้วเขาก็บอกว่าจะมีการประชุมนบข.นัดแรกคำว่านัดแรกเนี่ยหมายถึงนับตั้งแต่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนบข.ชุดใหม่โดยนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรลงนามคำสั่งแต่งตั้งไปแล้ว ก็จะมีการประชุมนัดแรกซึ่งคาดว่าจะประชุมกันในต้นเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ พอจะประชุมกันในช่วงต้นเดือนที่พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นี่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรก็บอกว่าหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลแล้วบอกว่าไร่ละพันจะหยิบยกมาช่วยเมื่อราคาข้าวตกต่ำประเด็นที่1ยังไม่ทิ้งประเด็นที่2ไอ้ปุ๋ยคนละครึ่งนี่จะนำเข้าที่ประชุมนบข.พิจารณาในการประชุมนบข.ที่จะมีการประชุมไวๆนี้เพื่อพิจารณาในการดำเนินการเดินหน้าโครงการนี้ต่อไปนั่นจะเดินหน้าโครงการปุ๋ยละครึ่งต่อไปนะครับ แต่ไร่ละพันนี่ยังไม่ได้พูดว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมนบข.นะครับพูดแต่เพียงว่าหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลแล้วโดยไม่ทิ้ง จะเอามาช่วยเมื่อราคาข้าวตกต่ำจะช่วย 4.68 ล้านครัวเรือนทันทีถ้า ชาวนาขายข้าวแล้วราคาร่วงหนักอ้าวเป็นอย่างนั้นไปครับพี่น้องฟังให้ดีนะครับนี่ข่าว ใครฟังเราพูดในคลิปนี้ไม่เข้าใจและไปอ่านเองที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับจากฐานเศรษฐกิจนะครับส่วนที่เรากำลังวิจารณ์อยู่ท้ายคลิปนี้ คือดูเหมือนว่ากระทรวงเกษตรจะไม่เสนอไร่ละพันเข้าไปที่ประชุม คณะกรรมการนบข.หรืออย่างไรที่จะมีการประชุมในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ หรืออย่างไร จะเสนอเข้าเฉพาะเรื่องปุ๋ยคนละครึ่งเพื่อที่จะดำเนินหน้าโครงการไปต่อโครงการเดินหน้าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งไปต่อนะครับส่วนไอ้ไร่ละพันนี่ ท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรท่านอิทธินะท่านบอกกับผู้สื่อข่าวฐานเศรษฐกิจว่า ยังไม่ทิ้งเท่านั้นเองยังไม่ทิ้งแต่จะหยิบมาช่วยตอนราคาข้าวร่วงหนักทำนองนี้ นั่นหมายความว่าเราต้องติดตามข่าวกันต่อไปครับพี่น้องชาวนาครับว่า ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้เขาจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวเป็นนัดแรก ตกลงจะมีการเสนอไร่ละพัน เข้าที่ประชุมนบข.ให้พิจารณาหรือไม่เพราะเท่าที่ดูจากข่าวฐานเศรษฐกิจที่ลงข่าวไปแล้วเมื่อ 22 ตุลาคม 2567 มันเหมือนกับว่า ไอ้ไร่ละพันนี่ ว่าจะยังไม่ทิ้ง เฉยๆแต่จะหยิบยกมาช่วยตอนราคาข้าวตกต่ำนะส่วนไอ้เรื่องปุ๋ยคนละครึ่งจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมนบข.เพื่อเดินหน้าโครงการต่อทำนองนี้นะครับเพราะนั้นมันเหมือนกับว่าไร่ละพันจะยังไม่ถูกเสนอเข้าที่ประชุมนบข.ใช่หรือไม่นี่คือคำถาม เสร็จแล้วถ้ายังไม่เสนอเข้าที่ประชุมนบข.เมื่อไหร่มันก็จบทันทีครับมันยังไม่มี พี่น้องชาวนาเข้าใจนะครับไร่ละพันนี่ถ้ายังไม่ถูกเสนอเข้าที่ประชุมนบข.เพื่อพิจารณาเห็นชอบมันจะยังไม่เดินหน้าต่อไปมันจะยังไม่มี นี่แหละครับเป็นสิ่งที่พี่น้องชาวนาจะต้องรอติดตามผลการประชุมนบข.นัดแรกที่จะมีในเดือนพฤศจิกายนนี้ ตกลงกระทรวงเกษตรจะเสนอหรือเปล่าเข้าที่ประชุมนบข.ให้พิจารณาช่วยเหลือไร่ละพัน ถ้ายังไม่เสนอเข้ามันแปลว่ามันยังไม่มีนะครับมันยังไม่มี เสร็จแล้วจะมีตอนไหน จะมีตอนที่ ชาวนาขายข้าวแล้วราคามันร่วงหนักอ้าวพอชาวนาขายข้าวแล้วมันร่วงหนักแล้วจึงจะไปเสนอเข้าที่ประชุมนบข.แล้วจึงจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมันจะช่วยชาวนาทันหรือเปล่าท่วงทีแบบนั้นโอ้อันนี้น่าสงสัย น่าติดตามข่าวเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมนบข.นัดแรกที่จะมาถึงไวๆนี้พี่น้องชาวนาจะผิดหวังหรือเปล่าหรือจะสมหวังยังไงอันนี้ต้องติดตามข่าวกันต่อไปครับวันนี้ไม่สบายใจเลยครับ ให้กำลังใจพี่น้องชาวนาต่อไปครับรอติดตามผมการประชุมนบข.ในเดือนพฤศจิกายนที่จะมาถึงไวๆนี้ครับ สวัสดีครับ